โดน โอ้ไปแล้วไปแล้ว
บางแล้วเก็บบางแล้วตัวนี้
มันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอาเลย
ไม่เกี่ยว
มาแล้วครับ
มันกับปัดไปนั้น
สายมีไหม เอาแล้วโดน
อ๋อ
น้ำอยู่ครับผม
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
มันยังไปมันยังไปนะ
แล้วมาถึงแล้วน้ำปานมาถึงแล้ววันนี้
มือไหมมันจะตอนยำมือไหม
โอ้ ยโอ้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 ย มาแล้ว น้ำปานมาถึงแล้ว
มันยังไป
เอาตีนออกก่อนเอาตีนออกก่อน หยอกหยอกตีนก่อน
ระวังมันพาพาดกองนะ กองไม่ถึง นี่ไปกองนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ยอย่างเงี้ยเลยนะ โอ้ย
เอาจ้ะคนเดียวเลย
เดี๋ยว
อื่นแล้วอื่นแล้วอื่นแล้ว
เดียวเลย
อื่นแล้วครับอื่นแล้วโอ้
เดียวเลยเอา
เดี๋ยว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  ขึ้นมา ขึ้นมา
ยังไงมีแค่นี้ มาถึงแล้วครับน้าบ้าน ขึ้นมาเป็นปลาโดนะครับ
สตรอมครับสตรอมโอ้โห
เฮ้ยเสียดที่แกมบางเออ
แก้มบางแก้มบาง
มัน
มัน
พี่เอาวิ่งลงเลย
แก้มบางแก้มบาง
เอา ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่ยอมครับ
โอเค มัน ได้
ระวังกันนะระวังกัน
เดี๋ยวต้องดูเลย
หมดแล้ว
แล้วขาวๆ
อุ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ใช่
วัน
เพื่อนครับ
ย
ไอ้มงเกลื่อนชอบจริงๆเลยกับเหยื่อนี้ โอ้ย
วิ่งไม่กลางครับนะ
ได้สองครับได้สอง
มงเพื่อน
เอ้ย
ว่าเรียกไม่ใช่เกมบางเดียว
เอ้ย
ได้สองครับผม
เล็ก
อะไรนี่ปลาจิกตัวแรกมงเพื่อนเลยนะ
เฮ้ย
อ่า
ได้สองครับ
สุดจริง
โชว์ปลาหน่อยครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ลอยลอยลอย
ร้อยแล้ว
ตอนเช้าไม่ได้
300
โอ้ยคืนเลยเว้ย
ฮ่า
คืนเลย
ดีมากดีมาก
เดี๋ยวดูก็ขึ้นก่อนนึกก่อน
ครับ
เพื่อนครับ มาถึงลังโลแล้ว
น่าจัดให้ผมด้วยดิ
ทำเลยนะ
เต็มคำเลยคืนเลย
เอออย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกดไม่ได้ก่อน
คิดมึงเข้าไปในปากเลย
เอาไป
คืนเลย
ในใหญ่
มันไม่ใช่ใจได้ยกนี่นะ
ไม่
นี่มันใหญ่
แต่ยกมันโลกเขาบอก ว้าวนี่ครับ เหยื่อคลืนไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเรียกไหม
ประมาณ 2-3 GM ครับตอนนี้
มีเอ็นเยอะเลย
GM ขาวมะนาว
หน้านิ้วล้วงเลย
โอ้โห รอมานี้เลยอย่างนี้ ทำไป
ใช่ทันได้เลย
ได้ครับ
ดีท่านอยู่ห้อง